คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันสานมันซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจ โปรดจงได้เอ่ยคำจะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ เพียงแค่คำคำนี้อยากเย็นเหลือเกินให้เธอได้รู้ เมื่อลองคิดดู ก็อยู่เพียงแค่ใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำจะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ ถ้าบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ แสนจะทนทรมานวอนให้ฝันช่วยบันดาลภายในใจ ให้ตัวฉันมีกำลังจะพูดไป เอ่ยความในจาก ใจนี้ ก็รักเพียงเธอมายาวนานพอจะบอกมันสั่นสะท้านทุกที โอ้คนดีใจดวงนี้มีแต่เธอ
ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นสมการที่1นะให้ตรงนี้นะครับเป็นสมการที่1เป็น S มันจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับสมการที่เราคุ้นเคยอยู่อนุกรมเลขาผสม ใช่ไหมครับมันคล้ายๆหนึ่งอนุกรมที่เรารู้จักคือ อนุกรมเลขาผสม เรามองที่ตัว r ตัวนี้เป็นหลัก ถ้าผมเอา r ตัวนี้คูณเข้า แล้ว r คูณเข้านะครับมันก็จะกลายเป็น1บวก b r กำลัง2 r คูณเข้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น1บวก b บวก b กำลัง2 r กำลัง3ไปเรื่อยๆ r คูณเข้านะครับ สมการที่1สมการที่2ถ้าเราจับมันลบกัน1ลบด้วย2เหมือนเดิม ตัวนี้1ถูกไม่ถูกลบ นะครับ1อยู่ข้างหน้า r นี้ลบได้เหลือ br เหลือ br โอเคเหลือ br เอานี้ขึ้นไปลบ1บวก b ก็ลบออกก็จะเหลือ b กำลัง2 1บวก b ลบออกนะครับก็เหลือ b กำลัง2 r กำลัง2 1ลบ b ลบ b กำลัง2ลบก็เหลือเป็น b กำลัง3 r กำลัง3ไปเรื่อยๆก็เหลือเป็น1ลบ r แล้วก็ s เราก็ต้องเอาตรงนี้มาเช็คดูว่า a br เกิดอะไรขึ้นนะครับ br เกิดอะไรขึ้น ถ้าเอา r กับ b คูณกัน r เป็นเลขติดลบนะฮะเอา b r คูณกัน เอาตัวนี้คูณตัวนี้ r กับ b คูณกัน r เป็นเลขติดลบ ถูกไหมฮะ r เป็นลบล้วนๆใช่หรือเปล่าครับ r ลบล้วนคูณเข้าไปก็จะเป็น br ลบมากกว่าลบ1แต่มันจะขัดแย้งตรงอารมณ์ตรงนี้เนี่ย ขัดแย้งตรงนี้นะครับถ้าเราดูเงื่อนไขจะขัดแย้งเพราะว่าถ้าเรา r คูณ b ตัวเลขติดลบมันต้องกลับด้านเป็น br เอาลบคูณสมการก็ต้องกลับทิศทางเป็นมากกว่า r br มากกว่า r r แต่ r มันมากกว่าลบหนึ่ง มากกว่า r มันก็ต้องมากกว่าลบหนึ่ง แต่ตัวนี้ถ้าเราไม่สนใจตัวนี้เราคำนวณตัวนี้เลยว่า มันเป็นอนุกรมเลขาอนันต์ไหม เลขา อนันต์ ถ้า br น้อยกว่า1เงื่อนไขถ้า br น้อยกว่า1ถูกไหม br น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นผลบวก infinity พจน์เท่าไหร่ตรงนี้ เท่ากับ a 1 1ลบ r ตรงนี้คือตำแหน่ง r ของมันคือ br เท่ากับด้านนู้นคือ1ลบ r แล้วก็ s โจทย์ต้องการหาผลบวกของมันเพราะฉะนั้นจะเป็น1ส่วนด้วย1ลบ br หารด้วย1ลบ r เท่ากับ s นั่นเอง เหลือแค่นี้ ถ้า br absolute น้อยกว่า1ถึงจะหาผลบวกได้ และผลบวกเขามีว่า มีผลบวกเท่ากับที่เราเฉลยนั่นแหละ1ลบ b คูณ r 1ลบ r โจทย์ข้อ5ยิ่งเท่นะเรา ผลบวก n พจน์แรก ของ ผลบวก n พจน์แรก ของอนุกรม เลขคณิต สองอนุกรม สองอนุกรม มีค่า เป็น 7n บวก1ต่อ 4n บวก27จงหา อัตราส่วน อัตราส่วน ของพจน์ที่ 11 ของ อนุกรม ทั้งสอง นะครับ โจทย์ข้อนี้อ่านให้โจทย์ให้ทะลุดีๆนะโจทย์ข้อนี้ยากอยู่เพราะว่าความหมายมันลึก ความหมายมันลึกอ่านโจทย์ให้มันทะลุ
ฐานะเพื่อนสนิท อดีตคนรู้ใจ แค่เห็นเธอร้องไห้ ทำใจไม่ได้สักทีจะไม่ถามสักคำว่าใคร ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันเป็นห่วงเธอ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ ก็เหมือนกับเมื่อก่อน เมื่อตอนเรารักกัน เมื่อใดเธอไว้วัน ก็ยังมีฉันทุกที จะไม่ถามสักคำว่าใคร ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันเป็นห่วงเธอ เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ รู้แล้วนะ คนโน้น คนนี้ ก็เตือน คงเหมือน เรานี้ เลอะเลือน จริงๆแล้วมันจำใจ แต่ใครจะเห็นความจริง ใครจะรู้จริงไปกว่าตัวเรา คนไหน ใครหนอ เข้าใจ บางครั้ง บางหน ฝืนใจ เราก็เหมือนดังใครๆอยากทำชีวิตดีๆ แต่มีบางครั้งคนเราก็ต้องจำใจ ก็ทางที่รู้อยู่ ก็ทางที่รู้อยู่เต็มหัวใจ จะลองทำไปสักครั้งก็ทางที่รู้อยู่ ก็ทางที่รู้อยู่พอเข้าใจ ก็แล้วมีทางอื่นไหมให้เราเลือกทำ ก็ทางที่รู้ ทางที่รู้อยู่ ก็ทางที่รู้ เราก็เหมือนดังใครๆอยากทำชีวิตดีๆแต่มีบางครั้งคนเราก็ต้องจำใจ
มันดีอยู่แล้วอะ
ไปแล้วบอก ถ้าผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต สมมติพี่ตั้งชื่ออนุกรมที่1นะฮะผลอนุกรมที่1ตั้งชื่อว่า n พจน์แรกส่วน2 2a 1บวกด้วย n ลบ1 log 1 log 1นะครับ นี่คืออนุกรมที่1 a 1กับ dog 1มันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอนุกรมที่2เคยตั้งชื่อเป็น n ส่วน2 2a 2บวกด้วย n ลบ1 dog dog ก็เป็น dog ของตัวที่2ความหมายที่เขาบอกเรานะฮะ ความหมายที่เขาบอกเรา เขาบอกว่าถ้าเอาตรงนี้นะครับมาหารกันจะเท่ากับ เอาอนุกรมที่1หารด้วยอนุกรมที่2นะครับ หารกันนะ เอาอนุกรมที่1หารด้วยอนุกรมที่2หารกันน้องดูด้วยว่ามันจะตัดกันหมดพอดี เอาเจ้านี่ตัดเจ้านี่นะครับมันจะเหลือแค่ 2a 1 n ลบ1 dog 1หารด้วย 2a 2บวกด้วย n ลบ1 dog 2อัตรานี้หารอัตรานี้จะเท่ากับ 7n บวก1หารด้วย 4n บวก27นี่คืออัตราส่วนตรงนี้ นี่คือตัวที่โจทย์ให้มา แต่ทีนี้โจทย์ถามหาอัตราส่วนของพจน์ที่ 11 ลำดับที่ 11มัน a 11ของตัวแรกเนี่ย a 11ของลำดับแรกมันก็คือ a 1บวกด้วย10 dog 1ถูกไหม ลำดับที่2ก็เป็น b 11ของลำดับที่2ก็คือ a 2บวกด้วย10 dog 2เขาถามมาอัตราส่วนตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ อัตราส่วนของพจน์ที่11ของอนุกรมพจน์ที่11ของอนุกรมแรก พจน์ที่11ของอนุกรมที่2เราพอมองเราต้องใช้การเดานะครับเพราะว่า โจทย์ตัวนี้ตัวแปร a 1 n dog 1โอ้เยอะแยะไปหมด ถ้าน้องมองว่าถ้าเราใช้ n เป็นเลข21มันจะสามารถตัดทอนได้ ถ้าเรามองว่า n คือเลข21 21แทงเข้าไปปุ๊บมันจะเหลือ 2a 1เหลือ20 dog 1หารด้วย 2a 2บวกด้วย20 dog 2 n เป็น21 21คูณ7 147บวก1เป็น148นะฮะเอา n เป็น21ไปคูณนะครับ7 1เป็น7 7 2 14 108บวก1 4 84 n เป็น21 84บวกกับ27เป็น111 111 ถ้าเราดึงตัวเลขตรงนี้มาตัดกันเห็นไหมเอา2ตัดหมดเลยนะครับ2ตัด มันเท่ากับ a 1บวกกับ10 dog 1หารด้วย a 2บวก10 dog 2มันก็คืออัตราส่วนของ a 11กับ b 11เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ3ตัดได้ไหม ไม่ได้นะครับเป็น148ส่วน11นั่นเองก็หรือ a 11ต่อ b 11ก็คือ148ต่อ111โจทย์เป็นโจทย์ n ที่โหดร้ายมาก มันต้องมองระบบเอา บ๊ายบาย11ไม่ได้บอกถ้า11มันจะดึงออกมาไม่หมด ถ้าเราใช้ n เป็น11มันก็จะเหลือ10แต่ a ตรงนี้ไม่หมดไง มันจะมี2จาก a ตรงนี้ตัดไม่หมด ข้อ6ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ an เป็นลำดับ1ลบด้วย1ส่วน4 1ลบด้วย1ส่วน9 1ลบด้วย1ส่วน16 1ลบด้วย1ส่วน25ไปเรื่อยๆไปถึง คูณนะครับคูณต่อเนื่องไปเรื่อยไปถึง1ลบด้วย1ส่วน n กำลัง2จงหา ลิมิตของลำดับ
เห็นใครเคยบ่นเห็นคนเคยกล่าวเรื่องราวเก่าๆเล่าไเรามา ปลากระดีได้น้ำ น้ำนองตะลิ่งนะเห็นปลากระดีได้ที่กระโดดนะไม่มีปิดบัง ออกหน้าออกตา เจ้าปลากระดีที่จริงไม่แปลกเพราะปลากระดีนั้นมันอย่างไร มันต้องอยู่ในน้ำ ผู้คนสิแปลกยิ่งดูยิ่งแปลกยิ่งไปกันใหญ่ชอบเอาแต่ใจ มันเกี่ยวยังไงกับปลา ยังไงกับปลา คิดดูเอาก็แล้วกัน น้ำมาดีกว่าไม่มี ถ้าน้ำมีปลากระดีชอบใจถูกใจ เป็นระริกระรี ได้มาดีกว่าไม่มี ทุกคนเมื่อเจอของดีถูกใจ ก็เป็นระริกระรี จะปิดตรงไหนก็ไม่เคยเจอน้ำมานาน จะปิดตรงไหนก็ไม่เคยเจอของดีๆ ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องอิจฉา ไม่ต้องกังขาถ้าแม้คนจะเกิดได้เป็นปลา ปลากระดีไ
โจทย์ตรงนี้ เขาบอกใบ้มาจากบรรทัดสุดท้ายนะครับเขาบอกใบ้มาจากตำแหน่งสุดท้าย ถ้าลองจัดตัวนี้ใหม่นะครับ an มันจะเป็น4คือ2กำลัง2ลบ1ส่วนที่4นะครับพจน์ที่2ก็เป็น3กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย9 4กำลัง2ลบไป1ส่วนด้วย16 5กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย25ไปเรื่อยๆไปถึง n กำลัง2ลบไป1ส่วนด้วย n กำลัง2เนี่ยต้องตีออกมาอย่างนี้ พอตีออกมาปุ๊บเราก็ต้องใช้ผลต่างช่วย ผลต่างช่วยมันจะเป็น2ลบ1กับ2บวก1ก็แยก4เป็น2 2ตัวซะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะเป็น3ลบ1ส่วน3กับ3บวก1ส่วน3ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น4ลบ1ส่วน6ส่วน4กับ4บวก1ส่วน4นะครับ ไปเรื่อยๆไปเป็น5ลบ1ส่วน5กับ5บวก1ส่วน5ไปถึงที่หมายปลายทางคือ n ลบ1กับ n บวก1แยก n มาทีละตัว อันนี้คือ an ใดๆกระจายออกมา กระจายมาน้องดูตัวเลขตรงนี้กันว่า1ส่วน2นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น3ส่วน2นี่คือชุดแรก1 2 3 2ตัวนี้ก็จะเป็น2ส่วน3กับ